สำบายดีพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ว
จะมาถ่ายรูปอะไร วันนี้อยู่ใกล้เต็นท์ใหญ่ไปแหละ ฮะโอ๊ย
แม่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกกันแกงแม่ครับเนาะ
น้องฮักแพงมาแล้วบ่แม่
มานานแล้วค่ะ ฮักแพงมานานแล้ว
เขาเต้นแล้วบ่นั่งเขาเต้นแล้วบ่
ไปพูดเต้นแล้ว ได้อะไรกินแกงเห็ดอู้แซ่บ
ป๊าด
นัวแดกบ่ล่ะลูกนัวแดกบ่ อือหือ
ม
กินเข้าไปีค่ะ
เอากิน กินห้ามอ้วนเด้อกินหลายๆ
กินเข้าไปกินเข้าไป
ห้ามอ้วน
เบิดมือ
ห้ามอ้วน
เสียบแล้วแม่
เสียงแม่พวงมาแต่ไก่เลยเห็นไหม
มันเยอะไปล่ะ
นั่นอยู่ในเต้นนั่น
ฮักแพงมาแล้วบ่เปา
มาแล้วแม่อยี่หันแม่เข้าไปเลยค่ะ
ฮักแพงกับมาแล้วบ่
จ้าจ้ายี่หันละ
เข้าไปได้บ่ล่ะ
เข้าไปได้อยู่แม่ได้อยู่ได้อยู่
เข้าไปได้บ่น้อ
ฮักแพงค่ะเขาไม่ได้ค่ะเขาไม่ได้
ป้าได้หยังกินลูก
พูดแล้วมาอีกจักช่องวะนะ
<laughs>
อะไร
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาเด้อค่ะ
ป้าดคือขั้วใหญ่แต่ทางนี้ ครูเอได้อะไรกิน
ไปอะไรยังไป
ซื้ออีกแล้วน้ำโคกโอ้ยซื้อไปได้กะกินบ่หมด
ทางนี้
กูมักเสียงแม่โซเฟีย
ตำมันนี่คือแดงใจไว
เดี๋ยวไปดูให้พรุ่งนี้พี่ไอ้มาเอาแบบตัวดีนะ ของ
ได้กินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
จ้าได้หยังกินนั่น
เขาเศร้าเขาสวยเขาแรงจ้ะ
คือว่าไปกินน้ำมันครูเอ
บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้หนูซื้อมาหนูเลยได้ได้
น้องแม่ติมมาให้
ต้องมือเศร้าผม
ค่ะ
เพียงกำลังกินอ่ะอันนี้แหละลูกมันจังบ่อ้วน
บอได้แม่ให้กินให้ง่ายๆแล้วกินแล้วกินแล้วกินดู
กินนมจืดเด้อลูกกินนมจืดมันสิได้สูง
มาเต็มมาด้วยค่ะ
แม่ติมมานั่งข้างพี่ค่ะ
แม่สับสนแหม แม่อีกคนนึงคือแม่อย่าง ที่เป็นให้คลิปอะค่ะ
แม่ปีบ่
แม่นบ่ค่ะ
แม่ปิยพร
ค่ะ
แม่ติมจ้า
อันนี้แม่ติ๋ม
หน้าตาคล้ายกันไหมค่ะ
ปิยพรบ่
เป็นเด็กข้างนอก
แม่นบ่จ้ะหนูหนูเราจำหนูจำซื้อบ่ถูกค่ะแต่ว่าหนูบ้าน
เห็นมือเดียวเลยเนาะเห็นแม่ติมมือ
ก็แม่ติ๋ม
จ้าหนูเราเอิ้นแม่ติ๋มค่ะนะคะ หลายมือได้ค่ะตั้งแต่มือมา
ก็สิแม่นแม่ปิยพรล่ะ
จ้า
จ้า
หนูหลง
แต่คนต่างงานกับ
หน้าตาคล้ายกันไหมคะ
เอาขนมไปฝากแม่ติมมือมือมือเข้ามามืออย่างเงี้ย เพราะว่าแต่งตัวเร็วๆถอดสะพานแล้วสิเมียก็เลยไม่ไปหา
เมื่อวานนี้แม่ติ๋มกะฝากความมาลัยมาให้บอกค่ะ
เออ
ขอบคุณได้หลายจ้า
มาหอดจักโมงแล้วลูกหล่ะ
หอดเที่ยงค่ะแม่
เป็น
หนูก็นอนอันนอนอยู่บัดนี้ค่ะ
บอก
แม่นค่ะ
มากับแอดมิน
แม่นค่ะ
นอนอยู่ในศาลานี่บ่ล่ะนอนในศาลาบ่แม่นอนอยู่ไส
เป็นห้อง
นอนอยู่กุฏิ
เพียนเพิ่นเอาไว้เก็บอันเก็บอัน
ที่พ่อเขาเจ้าเป็นเจ้าภาพศาลาน่ะจะ
ค่ะศาลา
ห้องบ่หูเนาะ
เพิ่นอุทิศอันนั้นให้
บ่ได้คิดบ่ได้ยาก
เป็นของนอนค่ะมันก็เลยไปนอน
บ่คิดเฮากับบ่ยาก
อันนี้เป็นคลิปแรกของแม่เนาะในในในรอบหลายเดือนในรอบหลายๆเดือน
ไม่จะน้องบอกแกไม่เอาก็ได้
อยากมาถามไทยถามข่าว
ว่าตัวใหญ่
อีหลาอีหลานี่ยังกระทำไหม
จังใด
แต่ว่าแม่ก็บ่ค่อยถ่ายคลิปอีหลีล่ะบ่เห็นคลิป
บ่ใคร
แม่เด้
บ่ใครทาย
แต่ตัวเล็กแรง
จ้ะ
ตัวนี้หน่อยของฉัน
ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะฝาก เอฟ ซี ติดตาม
แห้งเย็นแห้งเย็นหนาว
น้องฮักแม่จ้ะติดตามแม่ติ๋มเด้อติดตาม
เอาคือหางสั่น
ติดตามช่องแม่ติ๋ม
แม่คือหางสั่น
ช่องแม่แม่ยังจ้ะ
พ่อยุทธจ้ะช่องพ่อยุทธ
พ่อยุทธกับช่องแม่ติ๋ม
อันนี้ช่องแม่ติ้งช่องพ่อยุทธ
ช่องพ่อยุทธแต่ว่าซื้อช่องไหนช่องพ่อยุทธ
อะไรอยู่ข้างนอกเรียกเออ
เป็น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 คลิปแรกแหกมาเนาะ
อะไรคือเออ
อันบางว่าพ่อแม่พี่น้องคือสิเบิ่งให้อยู่เนาะ
เอา
เป็นเขินเขินๆอยู่เด้ เป็นเขินเขินเขินอยู่เด้ทางคลิป
บ่ได้ถ่ายโดนติแม่
โอ้ยโดนอะไร
ก็อยู่ได้เนาะ
เปิดเปิดพูดคลิปคลิปแรกเลย มาหอดจากโมงแหละลูกหลานมามากับเพิ่น
หนูมาอันหอดวันจ้ะตั้งแต่ตั้งโมงค่ะ
ตีห้า
ที่หาแม่ค่ะหนูจะนอนอยู่อันนี้
ตีห้าบ่เป็นตะตื่น
อยู่หมองอันเพื่อนอุทิศอันนั้นให้นะคะ
ตีมีพระสะดวกสบายมีน้องห้ามน้ำในโต
กุฏิ
แล้วก็ไม่ได้กวน
อันนี้เป็นคุณแม่น้องฮักแพง
คุณแม่
หน้าตาใครกับแม่พี่กับน้องพี่น้องเอ้ย
คุณแม่ยังบ่ทันได้เฒ่าอยู่
เอาละค่ะหนูสามสิบหกละ
สามสิบหกว่าท่านเฒ่า
หนูมีลูกสองคนค่ะ
น้องคนฮักแพงคู่แรกมันบ่
แม่นค่ะฮักแพงผู้ใหญ่ค่ะ
คุณแม่สู้ๆเด้อเด้
จ้า
มาลงเรือลำเดียวเป็นครอบครัว สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็อยากให้สู้กัน
ค่ะ
อันท้ายนี่ก็อยากให้มามาให้กำลังใจเนาะ อยากมาให้กำลังใจ อยากมาชี้แนะว่าเออการที่มาหมอลำผู้ลางคนกะถ้าไม่ใจรัก กะ สิอยู่บ่ได้ อันนี้น้องฮักแพงคือสิสู้อยู่ดอกเนาะไม่ติดกัน
จ้ะอยู่สำบายดีจ้ะ บ้าน
ไปอยู่บ้านเขาคนละครับลำบากบ้านเขาลำบากกว่านี้
แม่น เสียเสียหญ้าอ้อยเสียหญ้ามันนังลำบาก แม่นบ่แม่ เสียหญ้าอ้อยหญ้ามันตากแดดนังลำบาก
น้องมากไปทางนี้นะคะ
แม่นเฮามักทางใดก็ให้เขาไปทางนั้น น้องไอน้องไอ
เป็นตาม
ไอ้สร้างแต่งหน้าเพิ่งสร้างแต่งหน้าให้ยูโรเด้นี่ ยูโรล่าบาน ยูโรไปสอบอาวุธมสามจังสิกลับมาใหม่
มาเปรียบเทียบมาแข่งกับพี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ บ่แม่นค่ะหนูบ่ได้อยากแข่งเพื่อนหนูอยากแข่งกับเจ้าของ มาอยู่จังซี่ก็อยากแข่งกับเจ้าของว่าสิไปได้ไกลส่ำใด
ทุกคนมีฝันหมด
แม่นค่ะ
มีฝันหมด
แต่ว่าแข่งกับตัวเองให้มันได้ก่อนล่ะลูก ดีที่สุดอีหลี เอาเอาชนะกับของให้มันได้อะจัง ดีที่สุดเป็นบ่ครู่
แมนค่ะ
แม่นค่ะ
เอาชนะกับของให้มันได้อันใดว่าบ่ดีก็หัดเอา
ทำวันต่อวันให้ดีที่สุด
แม่น
แล้วก็ต้องให้ดีกว่าเดิม อันไหนมีแผลแล้วก็แปะ
หัดเอาแม่น
อันไหนมีแผลแล้วก็ปิด
ขึ้นลงมนต์คนสีซ้อยแม่บ่จักตอน
อันนี้ผู้ใหญ่นะนี่ผู้ใหญ่ที่สุด
โม